เป็นอย่างไรบ้างครับคุณกัลยาสำหรับภาคอีสานที่เพิ่งจบลงไปเมื่อสักครู่
ไม่ผิดหวังจริงๆเลยค่ะสนุกสนานมากเลยค่ะ
โอ้โห สารพันนี่เขา
ใช่ค่ะ
ไพเราะเหมือนกันนะครับ
ทั้งไพเราะด้วยสนุกสนานด้วยสวยงามด้วยค่ะมีทุกอย่างเลยในอีสาน
อืม และวันนี้รายการของเราได้เชิญแขกรับเชิญพิเศษหนึ่งคนเลยนะครับ
ค่ะ เป็นศิลปิน
เป็น เป็นศิลปินจากรัฐรัฐหนึ่งครับ รัฐของเขานี่เพิ่งก่อตั้งเลยนะครับ แต่ยังไม่ได้รับการยอมรับจากสากลโลกครับ
อืม
แต่ได้การยอมรับจากยมโลกนะครับ
ใช่ค่ะเราเลยจำเป็นต้องสงวนสิทธิ์ไว้นิดนึงที่จะไม่บอกรายละเอียดอะไร
ใช่ เราจะไม่ออกนามชื่อรัฐของเขานะครับ
ใช่ค่ะเชิญ
งั้นขอเชิญศิลปินผู้นั้นเลยนะครับ
เชิญค่ะ
ขอเชิญครับ
มจะเป่าคาถามหารวย ดนหัวใจคนสวยให้มาหลง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทั้งสาวใหญ่
เอ่อ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ข้อยบ่ ข้อยชื่อขากตั่ว
ชื่อ
อะไรนะคะ
ขาก
ชื่อขาว
ชื่อขาก
อ๋อชื่อ
อืม
โอ้โห
ค่ะ
เนี่ย
ขากอือหือ
จั่งซี้ จั่งซี้จั่งซี้
โอ้โห
อ๋อ
รู้จักบ่
ลักษณะการแต่งตัวนี่เป็นเอกลักษณ์ของรัฐของเขาจริงๆเลยนะครับ
ใช่
โอ้โห
ค่ะ
แล้วนี่ใครครับที่
ถุย
อืม
ถุย ถุยคืออะไร
อืม
หน้าคุณเปียกหรือเปล่า
ครับ
ขาก ถุย น่ะ
อะ
คือบอดี้การ์ดของคนนี้คือชื่อถุยใช่ไหมครับ
เออ
โอ้โห
อ๋อเจ้านายชื่อขากบริการชื่อถุย
คือวันนี้รายการของเราได้เชิญคุณมานี่เราอยากจะทราบว่าคุณมีแรงบันดาลใจอะไรที่เลือกที่จะทำสารพันนะครับ
อ๋อ อีกอันหนึ่งหั้นบ่ แรงบันดาลใจก็ อันหนึ่งก็บ่มีผู้ใดค่อยเฮ็ดเนาะ
คืออันแรก
แรงบันดาลใจข้อ
คะ
ไม่ค่อยมีใครได้ทำ
แรก
อ๋อ
ไม่ค่อยมีใครได้ทำนะครับ
คือหาดูได้ยากนะคะ
ผู้นี้เป็นคนแปลนะครับ เราจะฟังข้อมูลจากคนนี้นะครับ
อืมค่ะ ต่อเลยค่ะ
ข้อสองที่เฮ็ดขึ้นมาก็มันจำเป็น
จำเป็น
ครูให้เฮ็ดตั่ว
มัน อืม
ครูให้เฮ็ด
อะไรนะคะ
ครูให้ทำครับ
คุณครูให้ทำ <laughs> เหมือนจำใจนะคุณครูให้ทำ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อืมเหมือนดูลำบากลำบนนะคะทำสารพัน
บ่ลำบากดอก
แล้ว
อยู่ลำล่างบ่ลำบน
เอะ
ลำบากลำบน
อะไรนะคะคุณถุย
อ๋อ
ลำล่างมิลำบนครับ
ล
ลำล่างมิลำบน โอ้โห นี่รัฐนี้นี่เขาเข้าใจยากกันจริงๆเลยนะครับ
ำใช่ค่ะดิฉันก็เริ่มจะปวดหัวกับเขาแล้วเหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดทางรายการของเราอยากจะให้คุณขากเนี่ย ได้ร้องสารพันสักหนึ่งบทกลอนนี้ได้ไหมครับ
เป็นบทกลลาก่อนที่จะลาท่านผู้ชม
ได้สบายมาก บ่มีปัญหา
เชิญ
สบายสบาย
เชิญเลยค่ะ
งั้นเราให้ คุณขากนะครับได้ร้องสารพันบทนั้นเชิญรับฟังคุณขากครับ
ขอเทศเสียงกันด้วย
อ๋อได้ครับเชิญครับตามสบายเลย
สารพัน สารพัน
อือหือ
สารพัน
อือหือสูงขึ้นเรื่อยครับ
สารพัน
นี่
โอเคไหมคะ
อ่ะเสียงนี่เนาะค่ะเนาะ
โอโอเคครับตามสบายเลยครับแล้วแต่ร่องเสียงของคุณจะไปถึงนะครับ
ค่ะเชิญ
สารพันงานวันนี้ร้องไม่ดีขออภัยพวกฉันอาจผิดพลังตอนนี้ยังเป็นน้องใหม่ ขอบคุณท่านทั้งหลายทั้งยิ่งใจทวนทุกคนอวยพรให้สุขล้นขอทุกคนจงสุขี บัดนี้ได้เวลาขอ ลาลงเวที จบไว้เพียงเท่านี้อัญชลีน้อมวันทาสารพันอีสานบูรพาขอ ลาไปก่อนเด้อ จบแล้วค่ะ
โอ้โห คงจะใช้พลังกายและพลังเสียงมากจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะดูหน้าเขียวหน้าแดงเลยนะคะ
แต่แต่หูด่าคุณล่ะขึ้นมานะ
เอ๊ะไม่ทราบว่าคุณขากนี่มีท่าประจำตัวอะไรหรือเปล่าครับ
บ่มีดอก
มีทีมงานของเรา
เขาแอบไปสืบประวัติมาค่ะทราบว่าจะต้องมีท่าประจำตัวของคุณขากด้วยเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีท่าทาง
อ่า คุณมีท่าอะไรครับเขาช่วยทำให้ ท่านผู้ชมดูได้ไหมครับ
หากินหัวมึงเอ้ยกูมาขายเบิด
อ่าลองสักนิดนึงครับให้
อ่ะหนึ่งสองสามโซ่
โซ โอ้โหนี่เป็นท่าประจำตัวของเขานะครับเป็นท่าโซต่อไปเราก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ
อ๋อ ค่ะ
มหาวิทยาลัยบูรพาครับ
ขอขอบคุณคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาดนตรีและการแสดงค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
ขอขอบคุณท่านอาจารย์นะครับที่เสียสละเวลามาชมพวกเรานะครับ
ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากอาจารย์อ๋อยคอสตูมค่ะ
ขอขอบคุณคอมพิวเตอร์คอมแพคครับ
ขอขอบคุณโดซาวค่ะ
ขอขอบคุณสุริยาหีบศพนะครับที่ไม่ได้ให้อะไรเรามาเลยนะครับ และ สุดท้ายขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เราจะไปชมการแสดงชุดสุดท้ายของเรานะครับเป็นการแสดงก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับเป็นการแสดงชุด
อนุรักษ์พื้นบ้านไทยค่ะ
อนุรักษ์พื้นบ้านไทยนะครับ
และเราทั้งสี่คนนี้จะขอลากันตรงนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะคุณวีรพงศ์สำหรับการแสดงลูกชอบลูก เอาไว้เอาไว้
ลืมเด็ดเด็ดเด็ด
อยากมีนี่หรอ
จบไป เพียงเท่านี้ อันตลีน้องวันทา
เดินไปด้วยกันนะเจ้า
สารพัน
เดินไปด้วยกั พร้อมเพรียงจับมือกันร้อยเรียงส่งเสียงว่าเรารักกัน ร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวสมานฉันมุ่งดีเจริญก่อกันไม่พลันด้วยกายและใจ ยึดมั่นซื่อสัตย์สุจริต เสียสละแม้ชีวิตให้ได้ จงรักภักดีต่อชาติไทย เทิดไว้ซึ่งองค์ราชัน องค์ราชัน
แต่ละตัวนี่
เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินอบอุ่นสุขสันต์ทำแต่ความดีทุกเมื่อเชื่อวันยึดมั่นรู้รักสามัคคีเผ่าไทย
เด็ดๆทั้งนั้นเลยครับ
ด้วยตัวนิสิตเองด้วย
อ๋อ
ชาละวันครับสวัสดี